สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็เช่นเคย เราก็จะมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ 23 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2567 อันดับแรกก็จะมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 68 บาท 25 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 25 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 65 บาท 25 สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 72 บาท 59 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 95 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 69 บาท 59 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 วันนี้ 76 บาท 11 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมามากหน่อยที่ 1 บาท 48 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 73 บาท 11 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 53 บาท 51 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 19 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 50 บาท 51 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 26 บาท 74 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 8 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 23 บาท 74 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 29 บาท 44 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 12 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 26 บาท 44 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน 34 บาท 77 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 12 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 31 บาท 71 สตางค์ และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 37 บาท 46 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 14 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 34 บาท 46 สตางค์ ก็ยังเป็นวันที่ดีสำหรับชาวสวนยางราคาก็ยังพุ่งขึ้นไม่หยุดนั่นเองครับ แม้จะมียางน้อยในช่วงนี้ และสุดท้ายนี้ก็จะพาไปชมการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับ